ร้อนดีนักเอาชาเย็นมาปั่นซะเลย นี่เริ่มจากเราเทน้ำชาที่เราทำไว้นะจ๊ะ เป็นชาใต้ผสมชาตรามือใส่นมข้นหวานนะคะ ชอบหวานมากใส่มาก หวานน้อยใส่น้อย ใส่นมข้นจืดเพื่อความมันด้วยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นกับน้ำแข็ง เย็นๆ เย็นๆ อ่ะ ปั่นไปจ้า เสร็จแล้วใส่นมข้นจืดเพิ่มนิดหน่อย ถ้าปั่นแล้วติดนะ ปั่นจนละลายเป็นเกล็ดน้ำแข็งเลย เสร็จแล้วเทใส่แก้วจ้า แล้วเราก็ท็อปด้วยซอสคาราเมลเล็กน้อยเพื่อความหอมหวานของชาเย็นของเรานะจ๊ะ หรือใครชอบวิปครีมก็บีบใส่ก็ได้นะ ไม่ว่ากัน เสร็จแล้ว ชาเย็นปั่นหวานน้อย ลองชิมดู โอ้โห อร่อยเย็นชื่นใจ โอ้โห ร้อนๆ อย่างนี้ โอ้โห ราดเข้าไปเพิ่มอีก เพื่อความหวานหอม โอ้โห โอ้ โอ้ กินไม่เกรงใจน้ำหนักเลย เออ ไป เดี๋ยวค่อยออกกำลังกาย โอ้โห ชื่นใจ โอ้โห ลองไปทำดูนะจ๊ะ สุดยอด